ใช่ ใช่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 อันนี้เลย ยังอยู่นั่นล่ะ เจอแต่ผาเนาะ ถ้าสมมติเดินผ่านที่น้องอยู่ก็จะไปเกาะล้าง แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ขโมยตังค์เหมือนเดทเลย แต่สวยตัวเล็กน่ารัก <laughs> เกี่ยวไหมอันนี้เกี่ยวไหม อ่ะงั้นรอก็ได้เดี๋ยว น่าจะ ถูกกว่าเดิม น่าจะประหยัดได้หลายเพจอยู่ พระระบาดแมนเต็มอาญาเลยบัด เต็มอาญายกเว้นคุณชิมูกที่จะมาทำให้หัวใจพระเต้นแรง หัวใจพระสิเต้นแรงหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะเต้นแรงนะ ล่อโต้ไหมดีกว่า ตัวใหม่ที่จะมานี่คือ โตไดเนาะบัด มาใหม่เรื่อยอ่ะน่าจะเป็นตัวเดิมแล้วก็มาทำเพิ่มความสามารถ มากกว่าเดิม นั่นก็คืออะไรดี จอมขมังเวทดีไหม เป็นอะไร แซน พี่มิยังอยู่เหรอ ว่าไง วางไหน ว่าไงพี่มิเอาฝ่าเว่าวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มันเหม็นแล้วก็ไปอู้ จะเว่าวก็บ่เว่าวเด้ พระจะมาวีกบ่นี่ พระจะมาวิกเหรอ บ่จักว่าจะเหลืออีหยัง พระปลอมโอ้ยสวัสดีสวีดัสคุณลาบูบูกินข้าวเราไปเนาะ สวัสดี อะไรนี่อันนี้คือเล่นอะไร ทอยตั้งไกล ได้อะไรอ่ะ ทอยตั้งไกลได้หนึ่งได้สองโอ้ หาทำ หาทำไปเรื่อย คุณพระ คุณพระ อ่ะเดี๋ยวคุณลาบูบูทำไมมี ทำไมคุณลาบูบูมาส่งอ่ะ ใช่คุณลาบูบูใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่หรือเปล่า แมนคุณลาบูบูมาเนาะนี่ เอาเงียบเลย ใช่ไหม แม่นแล้วเนาะ ต้องแบก แบกได้หรือเปล่าขอดูจี้ก่อนอุ้ยน่าจะอยู่นะ น่าจะอยู่นะ ไม่อยากให้เขาแบบหัวใจเต้นแรง เขาจะหัวใจเต้นแรงหรือเปล่าเขาจะวางทับเราหรือเปล่านี่ อย่าว่า อย่าว่า อย่าว่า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  อะไรอ่ะเขาจะวางตรงไหน ฮะเมื่อกี้เขาวางตรงไหนอ่ะ อันแนมกับเห็นอีกจังหน่อยกับสียางไปต่ำเด้อบัด อย่าบอกว่า ไม่นะ ไม่นะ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 ว่า อะไร
เดี๋ยวพี่ลาออกพี่ตะวันที่ชนหัวชนเสาอะเมื่อวานอะยังปวดหัวอยู่เลย พาไปหาหมอ
ตอนบ่ายวันนี้โอเคอ่าฮะโอเค
เออจะไปแล้ว พรุ่งนี้แก้ววันหยุดด้วยนะ
เออบายโชคดี
ไปฟัน
อะไรให้เดินแค่ครั้งเดียว พี่มิ้งคนสวยจะกลับไปดูแล คุณหญิงตะวันแล้วเพราะว่าคุณตะวันแหลน ซนเกินไปก็เลยแหลนเอาหัวไปตำเสานะเมื่อวาน คุณหนูตะวัน ให้แค่นั้นล่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว คุณลา คุณลาหมูไปใส่แล้ววะนี่ ให้แค่นั้นล่ะพะนะ เอา ให้แค่นั้นล่ะ ไปไหนกินข้าวอย่างคนไม่สบายอ่ะ คนบ่สบายกินข้าวเราไปเนาะเมื่อวานบอกว่าไม่สบายหลับคุณลาบูบูกินยาดูแลตัวเองนอนพักผ่อน เยอะๆประมาณ10 ชั่วโมงขึ้น เอา วิชนะอีกแล้วแหม คุณสาธุไป